เชียงใหม่มีเรื่องเล่าตอนพิเศษวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับอาจารย์ปูเป้ครับพี่สาวคนโตที่มีความฝันอยากเป็นครูและปัจจุบันได้ต่อยอดความฝันจนกลายมาเป็นถึงระดับรองคณบดีครับเส้นทางของเธอเต็มไปด้วยความตั้งใจความรู้แรงบันดาลใจแรงสนับสนุนจากครอบครัวถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ยังไม่มั่นใจว่าการเรียน MBA จะเปลี่ยนชีวิตคุณได้แค่ไหนอยากให้ลองดูคลิปนี้ไปด้วยกันครับจะน่าสนใจแค่ไหนเชียงใหม่มีเรื่องเล่าจะเล่าให้ฟังครับเรื่องราวของอาจารย์ปูเป้คือภาพสะท้อนของคนที่ใช้โอกาสทางการศึกษาสร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับชีวิตครับจากนักเรียนสู่ครูผู้มอบแรงบันดาลใจจากความรักในครอบครัวสู่ความมุ่งมั่นในสายวิชาการและทั้งหมดนี้เริ่มต้นจาก MBA ที่แม่โจ้ครับที่ไม่ใช่แค่ใบปริญญาแต่เป็นพลังขับเคลื่อนชีวิตอย่างแท้จริง สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับเชียงใหม่มีเรื่องเล่าครับเชียงใหม่มีเรื่องเล่าวันนี้เราจะชวนทุกคนคุยเรื่องการศึกษาครับทุกคนรู้อยู่แล้วว่าการศึกษาเป็นเรื่องสำคัญและการพูดคุยกันวันนี้จะเป็นระดับมหาบัณฑิตครับเรากำลังพูดถึง MBA ที่ม.แม่โจ้อยู่ครับเรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากครับเรามีรุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จระดับเป็นรองคณบดีอย่างน้อยก็รักษาการนะครับที่สำคัญได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวครับวันนี้เรามาคุยกันดีกว่าว่ามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจที่น่ารักในครอบครัวนี้และก็ความสำเร็จนี้กันบ้างครับตอนนี้ผมอยู่กับอาจารย์ปูเป้อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนาว่านสวัสดีค่ะอาจารย์ปูเป้ค่ะตอนนี้ก็ดำรงตำแหน่งรักษาการรองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาค่ะคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ
นี่สวัสดีคนดูด้วย อาจารย์จบจากแม่โจ้ตั้งแต่ปริญญาตรีด้วยถูกไหมครับตอนปริญญาตรีเนี่ยเรียนอะไรครับ
ใช่ ค่ะ เรียนคณะเศรษฐศาสตร์ค่ะ
แล้วปริญญาโท
ปริญญาโทเรียนคณะบริหารธุรกิจค่ะ
นี่เราบอกแล้วมีศิษย์เก่าของ MBA มแม่โจ้ครับผมขออนุญาตเข้าสู่คำถามเลยดีกว่าครับอะไรที่ทำให้อาจารย์ตัดสินใจลงเรียนต่อโทที่
ใช่
MBA มแม่โจ้ครับ
เอาจริงๆไม่เคยเล่าแบบที่ไหนมาก่อนนะคะนาว่าน
Exclusive Exclusive
ค่ะก็เดี๋ยวต้องเกริ่นก่อนนะคะตอนแรกเนาะตอนเรียนระดับปริญญาตรีอะค่ะคณะเศรษฐศาสตร์เนาะตอนนั้นก่อนที่จะเข้ามาเรียนที่มหาลัยแม่โจ้ค่ะมีความคิดที่อยากจะเป็นคุณครูอยากเป็นครูตั้งแต่แบบสมัยประถมอะค่ะป.6
ครับ ครับ นี่ถ้าบอกว่าสมัยสาวๆนี่ฮาเลยนะทุกคน
ใช่ เหมือนเรามีไอดอลจากคุณครูที่เคยสอนวิชาแบบคณิตศาสตร์ให้กับเราอะไรเงี้ยคุณครูเขาเก่งมากแล้วเขาสอนให้เด็กคนนึงอะค่ะสามารถเก่งคณิตได้เลย
ครับ จากเด็กคนหนึ่งที่อาจจะไม่รู้อะไรจนเป็นวันนี้ได้
ใช่ค่ะนะวันตอนนั้นก็แบบก็คิดว่าจะไป solution ไหนจะไปทิศทางไหนที่เราจะมาสายคุณครูได้อะไรเงี้ยค่ะตอนนั้นช่วงจบม.6
ครับ ครับ
ใหม่ๆค่ะก็ไปสอบที่คณะศึกษาศาสตร์ค่ะของมหาวิทยาลัย
ครับ
ตอนนั้นมันเป็นในรอบของตัวโควต้าตอนนั้นสอบแล้วประกาศผลไม่ติดตอนนั้นก็คือแบบเสียใจมากค่ะนะวันก็คือแบบ เศร้าค่ะร้องไห้ตอนเข้ามาเรียนระดับปริญญาตรีอะค่ะสมัยตอนที่เรียนคณะเศรษฐศาสตร์มีความคิดว่าเอ๊ะเราจะไป solution ไหนจะไป way ไหนที่เราสามารถไปสายคุณครูสายอาจารย์ได้
คือ ยังมีความคิดว่าฉันจะต้องไปในสายครูให้ได้อยู่ดีถูกไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะคือมันเป็นความฝันแบบว่าตั้งแต่สมัยแบบ
อือหืออือหือ
เด็กๆเลยอะค่ะทวารก็เลยแบบโอเคพอตอนนั้นเราก็ดูหลักสูตรหลายๆหลักสูตรเกี่ยวกับปริญญาโทคณะบริหารธุรกิจศึกษามาหลายสถาบันเหมือนกันค่ะแต่ก็เลือกมหาลัยแม่โจ้
ครับ นี่ศิษย์เก่าอยู่แล้วเป็นลูกหม้ออยู่แล้วก็เลยต่อที่นี่เลย
ใช่ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะก็มาสอบเฮ้ยตอนนั้นจำได้ว่าตอนนั้นมันจะมีทั้งสอบ part ข้อเขียนสอบสัมภาษณ์ค่ะนะวานก็แบบตอนนั้นก็ตื่นเต้นมากแต่ว่าตอนสัมภาษณ์ได้เจออาจารย์ท่านหนึ่งค่ะรู้สึกเอ๊ะอาจารย์คนนี้แบบเท่จังอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าวันช่วงที่สอบไม่ว่าจะเป็นทางข้อเขียนหรือว่าสอบใน
ครับ
part ที่เกี่ยวกับสัมภาษณ์เนี่ยค่ะก็แบบ ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะได้เข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาโทค่ะที่มหาลัยแม่โจ้ใช่คณะบริหารธุรกิจค่ะ
ครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่โหอาจารย์ชัดเจนแต่แรกเลยคืออยากเป็นคุณครูเนาะ
ใช
แล้วก็เลือกเส้นทางที่โอเคน่าจะปูไปสู่คุณครูได้แล้วระหว่างที่เรียนล่ะครับระหว่างที่เรียนเนี่ยมีเรื่องราวมีเส้นทางอะไรที่ทำให้ปัจจุบันเนี่ยเราเป็นคนคนนี้ได้ที่เป็นรองคณบดีได้ที่เนี่ยสอนอะไรเราครับ
่ โหอันดับแรกเลยนะคะนะว่าคือตอนแรกเราเรียนสายเศรษฐศาสตร์มา
ครับ
บริหารสายบริหารเนี่ยเราจะไม่มีองค์ความรู้ในด้าน
การเงินนะอันนั้นก็จะเป็นแบบว่าการเงินเศรษฐกิจ
บริหารเลย จริงๆค่ะแบบพลิกโอกาสค่ะได้เข้ามาศึกษาต่อเนาะแบบเราได้มีในเรื่องของหนึ่งเลยกระบวนการทางด้านความคิดคือค่อนข้างจะเปลี่ยนค่ะแล้วก็
ครับ อืม
เราได้เรียนกับหนึ่งเลยอาจารย์ที่เต็มไปด้วยองค์ความรู้แล้วก็ประสบการณ์
อาจารย์ที่เก่ง
ใช่ค่ะประสบการณ์อาจารย์แล้วก็อีกอันหนึ่งที่รู้สึกว่าเข้ามาเรียนแล้วรู้สึกประทับใจเลยนะคะอันนี้ก็คือในเรื่องของเวลาพาที่สมมติว่าตอนเรียนระดับปริญญาโทค่ะเราจะต้องทำ thesis ใช่ไหมคะ
ครับ
อาจารย์ก็จะคอยให้คำแนะนำให้ความช่วยเหลือรวมไปถึงไม่ว่าจะเป็น
อืม
part ในช่วงของการเรียนหรือว่า part ที่เราทำเกี่ยวกับในเรื่องของคำตัว thesis นะคะอาจารย์ค่อนข้างจะเข้าถึงง่ายค่ะนะวานแล้วก็เป็นกันเองมากๆค่ะ
อาจารย์เก่งด้วยเป็นกันเองด้วยแล้วก็มีเทคนิคในการสอนมีประสบการณ์ในการสอนที่ทำให้อาจารย์ได้ความรู้ด้วยถูกไหมครับ
ใช่ ประสบการณ์ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็อีกอันนึงค่ะได้ connection ค่ะนะว่านอันนี้แบบ
โอ้โห
ค่อนข้างหลากหลายค่ะตอนนั้นรุ่นที่เรียนตอนนั้นนะคะก็มีเพื่อนแบบทำแบบหลากหลายอาชีพมาค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบในหน่วยงานแบบราชการรัฐวิสาหกิจประกอบธุรกิจส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะสายงานแบบธนาคารอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใครหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับจริงๆแล้วการเรียนปริญญาโทเนี่ยนอกจากความรู้ที่ได้แล้วก็ต้องบอกว่าคลาสเรียนนะครับเพื่อนๆในคลาสเรียนเนี่ยส่วนใหญ่คนที่ตัดสินใจเรียนก็จะเป็นเจ้าของกิจการเนาะ
ใช่ค่ะส่วนใหญ่
คนที่มีความหลากหลายที่ต้องบอกว่า
ใช่
แค่ปรึกษากันนะให้ความรู้กันเนี่ยก็คุ้มค่าแล้วนี่ไม่นับอาจารย์เก่งๆด้วยแล้วอาจารย์เก่งๆเนี่ยก็ยังมีประสบการณ์ในการเรียนการสอนอันนี้เป็นตัวอย่างชั้นดีมากๆเลยครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ครับผมแล้วหลังจากเรียนจบครับพอเรียนจบปุ๊บนำความรู้ความสามารถไปต่อยอดยังไงเนี่ยยังเป็นรองที่แบบว่าอายุน้อยมาก
โอ้ ต้องขอบคุณนะว่านนะคะ เอาจริงมันพลิกชีวิตเลยค่ะนะว่านก็คือพลิกจากคนที่แบบอยากเป็นคุณครูอยากเป็น
ครับ ครับ
อาจารย์วันหนึ่งแบบเราได้มาทำงานในสายวิชาชีพอาจารย์แล้วก็ทำในด้านของทางด้านบริหารด้วยค่ะรู้สึกว่าได้รับโอกาสจากอาจารย์นะคะที่มหาลัย
ครับ
ตอนพักตอนการเรียนค่ะระดับปริญญาโทค่อนข้างจะเยอะค่ะตอนที่เรียนคือไม่ได้เรียนแค่อย่างเดียวค่ะนะวังคือไป
ครับ ครับ
observe ไปช่วยงานอาจารย์ด้วยค่ะเช่นแบบทำโครงการวิจัย
อืม อืม
ขอทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบได้ประสบการณ์จากอาจารย์เขาให้โอกาสเราไปทำในช่วงนั้นด้วย
ครับ แสดงว่าระหว่างเรียนเนี่ยก็ได้รับโอกาสจากอาจารย์ให้ไปเรียนรู้งานบริหารทางฝั่งของมหาลัยอยู่แล้วซึ่งแน่นอนอาจารย์ที่สอนระดับป.โทก็ต้องเป็นอาจารย์ระดับสูงเหมือนกับเราก็เข้าไปเป็นแบบว่าไปเรียนรู้สิ่งเหล่านั้นก่อนที่วันหนึ่งเราจะได้เป็นถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะได้รับ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์ก็คือได้รับโอกาสจากอาจารย์หลายหลายๆท่านเลยค่ะในตอนที่เราเรียนระดับปริญญาโทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
มันเหมือนกับเราได้ เพิ่มทักษะ
อือฮึ
เพิ่มทั้ง skill ทักษะต่างๆอะที่อาจารย์เขา assign หรือว่ามอบโอกาสนั้นให้อะไรเงี้ยค่ะแล้วว่าใช่
คนดูครับแต่ก็ต้องตั้งใจเรียนนะครับอย่างอาจารย์เนี่ยตั้งใจเรียนแล้วก็ได้รับความไว้วางใจจากอาจารย์ให้ไปช่วยงานก็ถึงได้ทักษะเหล่านี้นะถ้าคุณขี้เกียจคุณไม่มีสิทธินะ
ใช่ค่ะต้องขยันนะคะ
เมื่อกี้เราได้รับความตั้งใจความไว้วางใจเรียนจบแล้ว up skill ยังไงถึงขั้นเป็นได้ถึงรองคณบดีครับ
อันดับแรกเลยค่ะได้ทักษะมาก่อนค่ะตอนแรกเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยกล้าพูดค่ะนะว่าน
คุณผู้ชมครับ อาจารย์บุญไม่บอกว่าไม่กล้าพูดนะครับไม่ค่อยเชื่อนะครับ <laughs> เอาต่อหมายถึงเมื่อก่อน
ใช่ ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะเมื่อก่อนเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยกล้าแบบ
อ่า
แสดงออกค่ะแต่ว่าพอเราได้มาเป็นสายวิชาชีพนี้ค่ะอาจารย์แล้วก็ได้ทำกิจกรรมอะไรหลากหลายอย่างคือมันไม่ใช่เฉพาะแค่งาน
ครับ
part การสอน
ครับ
งานวิจัยอะไรค่ะมันจะมีกิจกรรมอื่นๆของคณะด้วยค่ะของทั้งแบบระดับคณะระดับสาขารวมไปถึงของระดับมหาวิทยาลัยด้วยค่ะนะวานก็เลยแบบ
ครับ ซึ่งคุณรู้แล้วแต่เป็นกิจกรรมที่อาจจะต้องได้ฝึกทักษะฝึก
ใช
skill ตรง่นี้
ใช่ค่ะได้ฝึกค่อนข้างเยอะมากๆค่ะนะวานก็เราก็เรียนรู้ลองผิดลองถูกอะค่ะก็คือเรียนรู้ไปกับงานที่เราได้รับ
อ่า ครับ
assign งานมาอะไรเงี้ยค่ะคือจะบอกกับตัวเองเสมอว่าเวลาเราได้รับ assign งานหรือว่ากิจกรรมอะไรมาอย่างเงี้ยค่ะเราจะพยายามทำให้ดีที่สุดเนี่ยค่ะสุดท้ายแล้วเวลาแบบงานมันออกไปมันจะได้ไม่เสียใจทีหลังอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ จริงๆงานที่ assign มาจากอาจารย์หรือจากคนที่ไว้วางใจเราเนี่ยมันมองได้สองแบบหนึ่งคือเป็นภาระ สองคือเป็นโอกาส และนวันเชื่อว่าถ้ามองเห็นเป็นโอกาสและทำให้มันเต็มที่เนี่ย
ใช่ค่ะ
มันก็จะสร้างตัวเราให้แข็งแรงและเชื่อว่าวันที่เราทำโอกาสนั้นให้เต็มที่คนที่มองเห็นก็คือคนที่ไว้วางใจเหมือนกับที่ม.รังสิตไว้วางใจให้อาจารย์เนี่ยปัจจุบันเป็นรักษาการรองคณบดีถูกไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเป็น
ยากไหมเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมตำแหน่งนี้
กิจการนักศึกษา งานค่อนข้างเยอะค่ะนะว่าเพราะว่ามันจะต้องดูเกี่ยวกับกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับนักศึกษาทั้งหมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการดูแลนักศึกษาในคณะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จำนวนนักศึกษาในคณะค่อนข้างเยอะด้วยค่ะนะว่าใช่ค่ะ
อ๋อ ครับ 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 อื มก็
มัน ไม่มีสิ่งไหนที่แบบเราทำไม่ได้ค่ะ
อ่ามันคือ challenge นะ
มันคือ challenge ใช่ค่ะ
ยิ่งยากยิ่งท้าทายจริงๆนะว่าได้คุยกับอาจารย์ก่อนที่จะเข้ารายการนะอาจารย์เป็นคนที่มี mindset ดีมากนะหมายถึงว่ามีการคิดบวกไม่ได้มองหลายอย่างให้เป็นภาระมองเป็นโอกาสซึ่งก็น่าจะเป็นประโยชน์กับหลายคนที่ยังดูอยู่นะครับแต่เชื่อไหมจริงๆแล้ว element ที่ทำให้อาจารย์ประสบความสำเร็จจนถึงวันนี้ ยังมีคนที่อยู่เบื้องหลังนี่ จริงๆขออนุญาตมาก่อนล่วงหน้านี้นั่นก็คือคุณพ่อคุณแม่ของอาจารย์นะครับผมเราฟังความสำเร็จของอาจารย์ไปแล้วเดี๋ยวเบรกหน้าขออนุญาตไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่นะอยากรู้ว่าแบบ
ได้เลยค่ะ
เลี้ยงลูกยังไงเนี่ยออกมาน่ารักได้ขนาดนี้วันนี้ขอบคุณอาจารย์ปูเป้มากครับผม
โอ้ ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ bye bye ให้คนดูหน่อย ในฐานะคุณพ่อครับ
ครับผม
คุณพ่อรู้สึกยังไงกับความสำเร็จของลูกสาวรู้สึกยังไงกับความสำเร็จของอาจารย์ปูเป้วันนี้ครับ
โอ้ดีใจมากๆเลยครับผมเพราะมันกว่าจะถึงจุดนี้ก็ลำบากนะ
แล้วได้สนับสนุนการเรียนเพื่อนยังไงบ้างครับผม
<laughs> ทุกอย่างครับผมที่ว่า เดือดร้อนอย่างนี้นะ ทุกอย่างเลย
อาจารย์ปูเป้เนี่ยเป็นคนตั้งใจเรียนก่อนหรือว่าเป็นคนแพ้ก่อน
ปานกลางครับ
เป็นคำตอบที่เซฟมาก แล้วตอนที่เปิ้ลตัดสินใจแบบอยากจะเรียนปริญญาโทเนี่ยคุณพ่อแบบมีความเห็นยังไง
สนับสนุนแล้วครับผม
สาขาเนาะเปิ้ลได้ปรึกษาเขาว่าจะต้องสาขาไหนอย่างไรอะ
เอาแกว่าเลย
แสดงว่าการเรียนของลูกเนี่ยคือลูกตัดสินใจเองเลยเนาะ
ครับผมครับผม
แสดงว่าอาจารย์ก็มีพฤติกรรมที่ดีพ่อไม่เบรกนี่เนาะ ลูกสาวเป็นคนเรียนเก่งก่อน
แต่ว่าเก่งนะครับถ้าถึงจุดนี้ได้นะ
แล้วตอนปัจจุบันที่เป็นอาจารย์อยู่ที่ม.รังสิตครับตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับเป็นไงบ้าง
ภูมิใจมากๆเลยครับผม
ถ้าจะให้บอก บ้านอื่นๆนะครับที่สนับสนุนการเรียนลูกสาวอยู่หรืออาจจะไม่ค่อยสนับสนุนเนี่ยอยากจะบอกอย่างเพื่อนครับ
ส่งเสริมการศึกษาหนักๆนะครับมันต้องไป ออนมันจะเบลของตั้งมัน
เน้นการศึกษาเป็นหลักเนาะ
น่าจะ
คุณแม่บ้างดีกว่าครับผมครับ
จ้ะ
คุณแม่เนี่ยเป็นฝ่ายสนับสนุนฝั่งไหนครับ
อ๋อฟังรับส่งค่ะรับส่งเรื่องค่าใช้จ่าย แล้วก็ค่าแบบ ใช้ชีวิตในการทุกวันนะคะ ทุกวัน
อันนี้ถามแบบอยากรู้แต่ปริญญาโทเนี่ยค่าใช้จ่ายสูงก่อน
โอ้สูงมากเลยค่ะ สูง
เอออาจารย์ฟังไว้นะครับอาจารย์หนิงครับ <laughs> และถามไหมและคุ้มค่าไหม
คุ้มค่าค่ะคุ้มค่าค่ะ
ถ้าสมมุติว่า ครอบครัวอื่นกำลังฟังอยู่เนี่ยอยากจะบอกเลยครับครอบครัวที่กำลังตัดสินใจว่าจะส่งลูกมาเรียนหรือไม่ส่งลูกมาเรียนดีครับ
ส่งมาเรียนเถอะค่ะเปิ้นจบสูงสูงเปิ้นจบสูงเปิ้นจะได้มีหน้าที่การงานทำที่ดีอะค่ะ
อืมโอเคขอบคุณคุณพ่อคุณแม่มากครับ
ครับผม
น่ารักมาก สุดท้ายนี้อาจารย์อยากจะแนะนำอะไรกับคนที่กำลังสนใจเรียนหรือตัดสินใจเรียนปริญญาโทครับ
อันดับแรกเลยนะคะอยากให้มองถึงเป้าหมายก่อนค่ะจุดมุ่งหมายที่เราต้องการจริงๆว่าเราอยากจะเอาวุธตรงนั้นเอาไปต่อยอดในสายวิชาชีพอะไรนำไปใช้ต่อยอดอะไรเพราะว่าสิ่งที่เราลงทุนไปอะค่ะในช่วงของที่เราเรียนอะมันจะได้มากกว่าสิ่งที่เราจะได้รับกลับมาไม่ว่าจะเป็นทั้งโอกาสเนาะหรือจะเป็นในเรื่องของการทำงานต่างๆรวมไปถึงในเรื่องของทางด้านตัว connection ต่างๆด้วยค่ะที่เราจะได้เพิ่มมากขึ้นหลังจากที่เราได้เรียนต่อในระดับไม่ว่าจะเป็นระดับปริญญาโทหรือว่าระดับปริญญาเอกนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่เราลงทุนแล้วมันจะคุ้มค่ามากที่สุดค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามกันมาครับ อย่าลืมแชร์แรงบันดาลใจให้กับใครสักคนที่กำลังต้องการพลังใจนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ